สวัสดีตอนเย็นของวันที่ยี่สิบแปดจ้ะหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันมากก็อย่างที่บอกว่านะรู้สึกเบื่อๆยังไงไม่รู้เนาะช่วงนี้ วันนี้นะทำขนมจีนแกงไก่กินจ้ะใส่หน่อไม้สองอย่างเนาะเป็นหน่อไม้ต้มแล้วก็หน่อไม้ดอง แล้วก็ใส่ไก่ใส่ตับใส่ตีนนู่นนี่นั่นกาแฟเย็นอ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินมื้อเย็นของน้าก่อนแล้วเดี๋ยวน้าจะไปทำงานจ้าได้เวลาไปทำงานแล้วจ้าอาทิตย์นี้ทำงานอาทิตย์สุดท้ายเนาะห้าวันจันทร์อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์ออกกะยาวเนาะก็คือหยุดยาวอาทิตย์หน้าแล้วก็อาทิตย์ถัดไปเนี่ยน้ามีวันหยุดพักร้อนก็เลยเดี๋ยวได้หยุดสองอาทิตย์ยาวไปจ้ะยังคุยกันอยู่กับเดนิสว่าเราจะไปไหนกันดีเนาะเพราะว่าความที่ว่าก็ยังมีหลายประเทศที่ไม่ได้เปิดนะก็เลยว่ายังไม่ได้จองหรือที่ไหนทีหรือว่าถ้าเกิดว่าประเทศไหนเขาเปิดให้เข้าโดยที่ไม่มีคำเรียกร้องอะไรเนี่ยก็ก็อยากจะไปเที่ยวเมืองอันนั้นๆของเขาหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะให้ได้ไปก็คงจะหาเที่ยวในสวีเดนเนี่ยจ้ะจะได้แบบว่าไปได้สะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากอะเนาะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวไปทำงานกันก่อนดีกว่าจ้ะสวัสดีตอนเย็นของวันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวได้เวลาไปทำงานอีกแล้วเนาะคืนที่สองแล้วก็เดี๋ยวหยุดสองคืนอ่ะนะถึงแผนกละไปทำงานดีกว่าสวัสดีตอนเช้าวันที่สามสิบจ้าเลิกงานแล้วเนาะเอ่อพอดีว่านะไม่มีผู้ป่วยแล้วก็ไม่มีใครที่เอ่อโทรเข้ามาว่าว่ากำลังจะมาเรื่องอะไรนี้นะก็เลยขอออกกะก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีจะได้กลับบ้านเร็วเนาะเอาจ้ะเมื่อคืนงานก็ไม่ได้มากมายเนาะเออน้าว่าจะทำคลิปแบบว่าเรื่องเล่าที่ทำงานดีไหมเออเผื่อจะได้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้กันฟังบ้างอ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะถ่ายมากไม่ได้เดี๋ยวเผื่อมีใครๆเขาเดินมาเดี๋ยวจะไปเอ่อรบกวนชาวบ้านเขามื้อเที่ยงเย็นของบ้านน้าจ้ะของวันพุธที่สามสิบเนาะของเดนนิสเนี่ยเขากินเป็นพิซซ่าอะไรสักอย่างเนี่ยส่วนของลูกชายเนี่ยเป็นเคบับส่วนของน้าเนี่ยน้ากินไปแล้วอาหารไทยที่แกงเองเมื่อวันก่อนแกงหน่อไม้ไก่เนาะกินขนมจีนแต่วันนี้กินกับข้าวแต่เดี๋ยวนี่น้าจะกินทุเรียน
Man får aldrig vila näsan. Först är det bambu, sen är det durian.
ใช่ของหอมทั้งนั้นเลยแรกเลยอะ
Mm.
แกงไก่หน่อไม้ดองเนาะ
Gott det.
อันนี้ทุเรียนเนาะหอมๆทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวไปแกะก่อนดีกว่าอ่ะอันนี้นะขนาดห้าร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ราคา สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดสิบ โครโนก็คือสองร้อยห้าสิบโครนนั่นแหละอ่ะแพ็คเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนหกวันนี้วันที่สามสิบแล้วเอารีบกินทั้งนั้นยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะทำรวมมิตรกินกันจ้ะ ใช้แป้งบัวลอยสำเร็จรูปเนาะ มันก็ใช้แทนกันได้ เห็นไหม เห็นไหม น่ากินเลย สวัสดีวันที่หนึ่งจอน จอน <laughs> ตอนสักสี่โมงเย็นเนาะ พอดีว่าน้าเนี่ยเข้ามาเอาของ คือวันก่อนเนี่ยน้าเอารองเท้าไปไว้ที่ร้านขายของมือสองที่น้าไปซื้อมาแล้วน้าเนี่ยอยากจะขายก็คือไอ้วาเลนติโนพวกนั้นแหละ ทำไมถึงขาย คือใส่แล้วเจ็บตีนมาก เอาไปใส่ที่เมืองไทยเนาะ ใส่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย แล้วคือไปต่อไม่ได้ แล้วเขาเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ประ ประเมินราคาไว้ให้ว่าจะอยู่ที่ประมาณแค่นี้ ซึ่งมันตั้งครึ่งราคาจากที่น้าซื้อไง ก็เลยว่าไปเอาคืน เอาวะ เดี๋ยวหาปะตงปะเตอร์แปะเอา แล้วก็ค่อยใส่เองก็ได้ แต่น้าเนี่ยหามื้อเย็นกินข้างนอกเลยก็อยู่ที่ร้าน Amazing Thai เนี่ยจ้ะ ไปไปดูกันเนาะว่าน้าสั่งอะไรมากิน วันนี้กันนี่เลย ราดหน้าทะเลเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเส้นอะไร ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบเส้นเล็กอ่ะ อืม อันนี้เส้น เส้นใหญ่ เออ ถูกใจ แล้วก็ดื่มเป็นโค้กเนาะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็คงจะกลับบ้านเลย อ๋อ แล้วก็เลยได้ไปซื้อ เอ่อ ของโจมาโลมาด้วยเนาะ แล้วก็ของร้านซาร่า เดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำคลิปอวดแล้วกัน ตอนนี้ยังไงขอตัวไปกิน มื้อเที่ยงเย็นก่อนจ้ะ ชิมปลาหมึกกันเลยชิ้นใหญ่ๆวันนี้นะนั่งข้างนอกเนาะ ข้างในอากาศมันร้อน ข้างนอกยังมีลมบ้างอะสวัสดีตอนเช้าของวันที่หกจ้า ไป เดี๋ยววันนี้ไปนวดกันเมื่อวานออกกะมาเนาะ เช้าวันจันทร์ที่ห้า ไม่ได้นอนเลย <laughs> คนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่ต้องนอนหรอก ถ้าเธอไม่ได้นอนกลางวันทั้งวันนะ แต่กลางคืนเธอจะนอนยาวเลย ก็เลยตื่นไปเลย มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะน้าไปนอนเนี่ยตอนสามทุ่มครึ่งแล้ว ถามว่าได้นอนตลอดทั้งกลางคืนไหม <laughs> นอนหลับๆตื่นๆจ้ะ เพราะว่าร่างกายยังปรับสภาพไม่ได้เนาะ คือทำงานกะดึกกะกลางคืนน่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ร่างกายมันตื่นตอนกลางคืน ต่อให้ง่วงไงพอหลับไปได้สักแบบว่า เอ่อ ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ มันก็จะตื่น ตื่นแล้วมาทำอะไร ตื่นนอนดูข่าวฟังข่าวหรืออะไรเงี้ยสัก สองสามชั่วโมงแล้วก็หลับต่อ ยังไงก็แล้วแต่ แต่วันนี้เดี๋ยวเข้าไปในเมืองไปนวดกัน แล้วรถไฟก็ไม่ได้ว่าจะวิ่งตลอดทางนะ เพราะมันเข้าหน้าร้อนแล้ว รถไฟมันก็จะทำทาง เอ่อ ระหว่าง สถานีหนึ่งอีกสถานีหนึ่งคือปีที่แล้วนะก็พูดแบบนี้แหละ <laughs> เออ แบบมันจะปิดเป็นบางช่วงต้องไปรถเมล์เอา ซึ่งใช้เวลานานอยู่นะ แต่ก็นัดนวดไว้ตอน สิบเอ็ดโมงหวังว่าคงจะไปทัน อ่ะ ไปนวดกันดีกว่า สบายสบาย
มาได้คนไทยเราก็นวดใช่ไหม
อืม
ขอโทษนะที่โฆษณาร้าน
พี เค ไทย massage นะคะ อย่าลืมมา <laughs> ใครอยู่สต็อกโฮล์ม
บรรยากาศจะมืดๆเลยนะเพราะเน้นให้ลูกค้าหลับค่ะนอน
อืม
ทำงานเหนื่อยมาเยอะแล้วหลับ
เออเออพูดถึงว่าทำงานมาเหนื่อยมาเยอะแล้วหลับ
เออ
เมื่อวานนี้ออกกะไม่หลับเลย
ไม่หลับเลย
จะเข้านอนทีสามทุ่มครึ่ง เดนนิสบอกเดนนิสบอกว่าคือรู้ว่า
เพราะเหนื่อย
ถ้าเธอไม่หลับนะคืนนี้เธอจะได้นอนยาวๆเธอไม่ต้องหลับหรอก <laughs>
ก็นอนมาเยอะแล้วไง
ตื่นตื่นไปทำงานตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนหกโมงห้าโมงครึ่งเนาะ
เหรอ
ใช่
บายหิวใช่ไหม
อืม แวะกินมื้อเที่ยงหน่อยจ้ะที่ร้านพงเนาะบุฟเฟ่ร้านพง ก็จะเป็นอาหารไทยแบบ ไทยจีนผสมอ่ะ อืม แล้วก็จะมีอะไรนะซูชินู่นนี่นั่น อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ